ด่วน ตู้เย็นได้รับตำแหน่งใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆ สื่อเวียดนามตีข่าวใหญ่ ตอนนี้ตู้เย็นเก่งเทียบเท่าผู้เล่นบราซิล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็คงจะยังคงอยู่กับประเด็นของเหงียนถิบิคเตวียน หรือหลายๆคนนะคะ รู้จักกันในนามของตู้เย็น ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะคะ ทั่วโลกก็ยังคงออกมาเรียกร้อง ให้ตู้เย็นนะคะ ตรวจเพศสภาพให้กระจ่างว่าสรุปแล้วเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายกันแน่ เพื่อที่จะได้พ้นข้อครหาดังกล่าว และล่าสุดนะคะ วันนี้มีข่าวใหญ่มาอีกแล้วค่ะ เมื่อเวียดนามนะคะ ได้ตีข่าวใหญ่ถึงตู้เย็น อวยยศตู้เย็นใหญ่เลยค่ะว่า ตอนนี้ขึ้นไปเทียบตำนานวอลเลย์บอลบราซิลไปแล้ว โดยจากการจัดอันดับนะคะ วอลเลย์บอลผู้เล่นที่ดีที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งตู้เย็นอยู่ลำดับต้นๆเลยนะคะ อยู่ลำดับที่ ห้าสิบสอง ของโลก เพราะแม้แต่ตำนานวอลเลย์บอลสาวบราซิลเวอร์นิเก้นะคะ อายุ สามสิบเจ็ด ปี ที่คว้าเวิลด์แกรนด์แชมเปี้ยนคัพและคว้าแชมป์เวิลด์กรังปรีสามสมัย กับทีมวอลเลย์บอลหญิง ก็ต้องยอมรับว่าตู้เย็นเจ๋งกว่า มีส่วนสำคัญและเป็นตัวหลักของทีมที่ทำให้วอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม เป็นแชมป์ เอ วี ซี และยังคว้าอันดับ สาม ในการแข่งขัน เอฟ ไอ วี บี Challenger Cup และยังคว้าตำแหน่ง เอ็ม วี พี อีกด้วย เป็นผู้เล่นแนวรุกที่ดีที่สุด ทำแต้มได้มากที่สุด และถูกจัดอยู่ในอันดับที่ ห้าสิบสอง ของโลก และตอนนี้ก็ยังไม่ยอมตรวจหรือพิสูจน์อะไรเกี่ยวกับเรื่องของเพศสภาพ ทำให้ตอนนี้แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกต่างก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวของตู้เย็นที่ไม่ยอมตรวจเพศสภาพให้ชัดเจน สำหรับเวียดนามเองก็มีโปรแกรมการแข่งขันที่จีน แต่ในรายการนี้ทางทานที่ทานทุยนะคะ ก็ได้ขอถอนตัวไม่ได้ไปร่วมรายการ ทางด้านเวียดนามเองก็จะให้ตู้เย็นนำทัพแล้ว ก็จะให้เด็กๆ ยู ยี่สิบเอ็ด นะคะ เสริมเข้าไปในทีม เพื่อที่จะไปแข่งขันโดยให้ตู้เย็นเป็นกำลังหลักของทีม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ทราบมานะคะ นั่นก็คือ โฟร์ที ไม่ได้ไปร่วมรายการการแข่งขันที่จีน แต่งานนี้ตู้เย็นจะรู้สึกอย่างไร เธอจะคิดว่าเธอควรจะต้องไปหรือไม่ เพราะว่าเกมการแข่งขันนี้เหมือนเป็นรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด แต่ถ้าหากตู้เย็นไปนะคะ ก็เหมือนกับว่าไปแข่งกับเด็ก หรือว่าตู้เย็นจะถอนตัวออกจากรายการนี้อีกหนึ่งรายการ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะ แต่ทางด้านโค้ชของเวียดนามเองก็บอกว่ารายการนี้เป็นเหมือนรายการที่ได้เอาเด็กไปลองแข่งขัน เพื่อพัฒนาต่อยอด แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่อย่างนั้นซะแล้ว เพราะว่าเอาตัวหลักไปหมดเลย เหมือนกับว่าจะตบทุกทีมและคว้าเอาชัยชนะมาให้ได้ โดยใช้ตัวหลักอย่างตู้เย็น และล่าสุดก็มีรายงานเข้ามาค่ะ เรียกได้ว่าคอนเฟิร์มข้อมูลนี้เลยนะคะว่า หลังจากที่ตัวของ โฟร์ที เองถอนตัวออกไป ก็กลายเป็นว่าตอนนี้ตู้เย็นได้รับตำแหน่งใหม่ กลายเป็นกัปตันทีมทันที ไม่สนดราม่าไม่ตรวจ แม้ว่าตอนนี้ทั่วโลกจะไม่ยอมรับ แต่ก็ต้องได้รับตำแหน่งกัปตันทีมไป โดยยังมีข้อมูลเพิ่มเติมออกมาอีกว่า สาเหตุที่แต่งตั้งให้ตู้เย็นเป็นกัปตันทีมนั้น เพราะว่าทำให้สมาชิกในทีมฮึกเหิม รู้สึกมีกำลังใจ แล้วก็ทำผลงานให้ทีมเวียดนามได้เป็นอย่างดี สำหรับประเด็นดราม่าดังกล่าวของเวียดนามนั้น ที่ทั่วโลกเรียกร้องให้ตรวจเพศสภาพของตู้เย็น เพื่อให้ความสงสัยนี้ได้รับความกระจ่าง แต่งานนี้ค่ะดูเหมือนจะไม่จบง่ายๆซะแล้ว เพราะทางด้านเวียดนามเองก็ยังนิ่งเฉย และทางตู้เย็นเองก็ดูท่าทางว่าจะไม่ยอมตรวจ ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวจะจบลงอย่างไรก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ สรุปเลยก็คือเวียดนามนะคะก็ยังคงตีข่าวและอวยยศตู้เย็นไม่หยุด ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าอย่างล่าสุดนะคะที่อวยยศว่าไปเทียบเท่าผู้เล่นของบราซิลนั้น แถมยังบอกว่า ตู้เย็นเนี่ยเจ๋งกว่าคว้าสถิติได้มากกว่า และอีกหนึ่งตำแหน่งใหม่ของตู้เย็นนะคะ ที่ได้เป็นกัปตันทีมสมใจซะแล้ว งานนี้บอกเลยว่าเวียดนามนี่ขาดตู้เย็นไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่ากลายเป็นผู้เล่นตัวหลักที่ทั้งทำแต้มให้สูงสุดแล้วก็ยังเป็นตัวรุกสูงสุดของทีม ซึ่งถ้าหากขาดตู้เย็นไปนะคะ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เวียดนามเองก็ยังขาดทานที่ทานทุยด้วย ถ้าขาดสองคนนี้ไปพร้อมกันก็ยังไม่รู้นะคะว่าทีมเวียดนามจะเป็นอย่างไร และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ